ครั้งแรกไครโอวิวาเปิดห้องปฏิบัติการหนึ่งเดียวในตลาดธนาคารสเต็มเซลล์ไทยที่ได้มาตรฐาน AABB ครบ ทั้งจัดเก็บเพาะเลี้ยงและการรับรองแหล่งผลิตเซลล์ตั้งต้นที่มีคุณภาพ เตรียมเร่งเครื่องพัฒนา ATMPS ทางแพทย์ชั้นสูง ค้นพบว่าสเต็มเซลล์จากเลือดสายสะดือสามารถนำมารักษาโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบเลือดและอื่นๆได้มากกว่า แปดสิบห้า โรค
เราก็ได้มุ่งมั่นนะคะในเรื่องของการพัฒนาห้องปฏิบัติการแล้วก็ขยายมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาวันนี้เราก็ถือว่าเราถึงจุดสำเร็จนะคะก็ภูมิใจที่ที่ได้แชร์ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ให้พี่ๆสื่อทั้งหลายเนี่ยได้ได้เห็นว่าเราได้พัฒนาไปถึงตรงไหนเพื่อที่จะทำตามสัญญาที่เรามีไว้กับลูกค้าของเรานะคะที่จะให้สเต็มเซลล์คุณภาพสูงสุดและปลอดภัยที่สุด เพื่อในการเพื่อใช้ในการรักษาค่ะคำจำกัดความในเรื่องของ ไครโอวิวาที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นคือเราเป็นสายใยรักสายใยชีวิตนะคะแล้วก็ ไปสู่เรื่องของธนาคารแห่งชีวิตก็คือ Bank of Life นะคะวันนี้เราก็ขยับไปอีกนิดนึงก็คือว่านอกจากเราจะเป็น Bank of Life แล้วเราก็มองว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นแห่ง stem cell ที่จะมีการใช้ในการรักษาก็คือไปสู่ Hope for Health นะคะซึ่งเราก็ตั้งใจจะพัฒนาไปเรื่อยๆจากการที่เป็นธนาคาร stem cell มาสู่ห้องปฏิบัติการที่สามารถเพาะผลิตขยาย stem cell ได้อย่างมีคุณภาพแล้วก้าวต่อไปของเราก็คือการมีส่วนร่วมในการรักษาโรคต่างๆด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเรามีความตั้งใจที่จะนำเข้ามาในประเทศไทยและห้องปฏิบัติการอื่นในเครือข่ายของเราค่ะจากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงแค่ธนาคารเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเดินหน้าไปข้างหน้าให้ถึงจุดที่สูงสุดได้อย่างไรนะคะโดยที่มีส่วนร่วมให้กับลูกค้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจเนี่ยที่จะให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งก็เป็นคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้ตั้งแต่เบื้องต้นสนับสนุนของทาง Boi นะคะก็คือทาง Boi เองก็ได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของโครงการนะคะแล้วก็สิ่งที่บริษัทตั้งใจที่จะพัฒนาภายในประเทศไทยนะคะก็เป็นการสนับสนุนที่เราได้รับอย่างต่อเนื่องในโครงการทั้งหมดสามโครงการแล้วนะคะในในในเครือบริษัทของเราในประเทศไทยนะคะแล้วก็สำหรับรางวัลต่างๆที่เราได้รับจนถึงปัจจุบันก็คิดว่าเป็นหลักประกันที่ทำให้ทุกคนอุ่นใจได้ว่าไครโอวิวามีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจโดยที่เรามุ่งเน้นเห็นความสำคัญของลูกค้าและประชาชนทั่วไปเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเราจะขยายไปสู่ประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์วันนี้ตรงนั้นก็เริ่มเป็นความจริงแล้วนะคะเราได้มีการเก็บสเต็มเซลล์จากประเทศเหล่านี้แล้วนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เรามองว่าในอนาคตในไม่ไม่ไม่นานข้างหน้าเราคิดว่าก็วางแผนต่อไปในการที่จะตั้งห้องปฏิบัติการในประเทศเหล่านั้นด้วยค่ะเราเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าได้มีการพิจารณาถึงองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการที่มีอยู่ในหลายประเทศการให้บริการการเก็บสเต็มเซลล์อยู่ในกว่า ยี่สิบ ประเทศหรือว่า มาตรฐานคุณภาพต่างๆที่เรามีอยู่ในองค์กรของเราสำหรับการปฏิบัติการในห้องแลบทั้งหมดเนี่ยก็จะให้ความมั่นใจได้ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะถ้าปัจจัยหลักของลูกค้าหรือประชาชนที่สนใจการเก็บสเต็มเซลล์หรือเพาะสเต็มเซลล์คือคุณภาพเพื่อความปลอดภัยในการใช้ในอนาคตเราคิดว่าเราเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะการที่เราให้กับลูกค้าเป็นการบริการอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือว่าไม่ใช่ว่ามีการเซ็นสัญญาเก็บสเต็มเซลล์กับเราแล้วจบตรงนั้นแต่มีการพูดคุยติดต่อกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอเราเองก็ในบางโอกาสก็ได้ได้มีการติดต่อจากลูกค้ามาว่าขอความปรึกษาจากเราในเรื่องของการรักษาไม่ว่าจะด้วยสเต็มเซลล์หรือว่าด้วยวิธีอื่นเราได้ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยไปมากกว่าแค่บริษัทที่เก็บหรือเพาะสเต็มเซลล์กับลูกค้าที่เก็บสเต็มเซลล์คือเรามองว่าถ้าเราจะเป็นสายใยรักสายใยชีวิตให้กับลูกค้าเราก็ต้องมีการสื่อสารกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ลูกค้าได้คุณภาพชีวิตแล้วก็สุขภาพที่ดีที่สุดในส่วนที่เราทำได้
อันแรกเลยติ๊กอยากจะฝากในเรื่องของระบบคุณภาพที่สมบูรณ์นะคะ เนื่องจากว่าตัวสเต็มเซลล์เองพี่ๆทราบแล้วว่ามันต้องใช้กับตัวเรา ใช้กับครอบครัวเรา ใช้กับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของตัวเราเอง ติ๊กพูดถึงตัวลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักมากที่สุดก็คือว่าแล้วความปลอดภัยอยู่ที่ตรงไหน อย่างที่ติ๊กบอกว่ามันมีทั้งหมด สี่ห้า ด้านนะคะ การทำระบบคุณภาพที่สมบูรณ์ ไม่ใช่ได้ใบ certificate ใบเดียว นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือสมบูรณ์แล้วนะคะก็อยากฝากผู้บริโภคว่าถ้าวันนี้เรามองสเต็มเซลล์คืออนาคต เพราะสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นยาอนาคตถูกไหมคะเขาเป็นยาขั้นสูง เป็นยาที่ทำให้คนที่สมมุติว่าเป็นมะเร็งอยู่ในครอบครัว รักษามะเร็งไปใช้คีโมติ๊กก็เป็นคนไข้มะเร็งท่านหนึ่งนะคะติ๊กเองเนี่ยใช้คีโมรักษาแพทย์แผนปัจจุบันดีมากเลยค่ะ แต่คุณภาพชีวิตลดลงไปเกินครึ่งหนึ่งกว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ แต่ถ้าเราใช้สเต็มเซลล์นะคะเหมือนคุณคุณยายคนหนึ่งอะค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องเข่าพอเป็นเข่าขวาก็เป็นเข่าซ้าย เวลาเรามีปัญหาเรื่องเข่าท้ายสุดทำอะไรไม่ได้คุณหมอต้องผ่าตัดใช่ไหมคะ เวลาผ่าตัดแล้วคุณภาพชีวิตลง คุณยายอยากจะไปทำชีวิตเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เรามีสเต็มเซลล์พอเริ่มเสื่อมเขาเรียกว่าดูแลร่างกายก่อนเสื่อมได้ อันนี้เป็นเทรนด์ wellness ณ ปัจจุบันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพูดถึงระบบคุณภาพสมบูรณ์ ติ๊กพูดถึงผลิตภัณฑ์ และพาพี่ๆเดินไปดูแล้วบอกว่า ถ้าไปดูไส้ข้างในว่าเขาผลิตเอาเซลล์มาได้ยังไง ต้องเอ๊ะนิดนึงค่ะ ว่าเอ๊ะเราต้องดูอะไรบ้างให้มันครบ เราดูแต่เออโปรโมชั่นมาพี่เชนมาให้ราคาถูกๆ มีของแถมเยอะถูกหรือเปล่า เพราะจริงๆวันนี้หมดจากของแถมทั้งหมดทั้งมวลเราอยู่กับสเต็มเซลล์ของตัวเรานะคะ แล้วก็ทางเลือกอยากจะบอกเรื่องทางเลือกว่าถ้าเราเลือกได้ เราสามารถเก็บสเต็มเซลล์ที่มีพันธุกรรมตรงกับเรานี่แหละค่ะ คือสุดยอดเลย เพราะเราจะไม่กังวลว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเกิดภาวะแฝงอื่นๆหรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกไม่ได้แน่นอนค่ะ วันหนึ่งสเต็มเซลล์จะเป็นยา นะคะเราก็จะมีการสั่งยาเข้ามา ก็จะดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าดีที่สุดวันนี้ค่ะ เราแข็งแรงที่ติ๊กเรียนพี่ๆแล้วว่า ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราแข็งแรง เราพอจะ afford ได้เราศึกษาไปก่อนอย่าเพิ่งกลัวนะคะ แล้วเราเลือกสิ่งที่เหมาะกับเรา
แพ็กเกจที่เราทำออกมาเนี่ยเราอาจจะทำแพ็กเกจให้เล็กลงเอื้อมได้ถึงหรือสัมผัสได้ถึงแล้วเราก็จะพยายามใส่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆให้ลูกค้าเหล่านี้ฮะได้มีการลองเพราะว่าผลิตภัณฑ์สเต็มเซลล์เนี่ยทุกๆปีจะมีการเปิดขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆเรามีการใส่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยให้ลูกค้าได้มีโอกาสทดลองและได้มีการจัดเก็บในแพ็กเกจที่เล็กลงเพื่อให้เป็นต้นทุนที่จะเก็บไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้านะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยเราพยายามดูแลและสอดรับกับทางลูกค้าของเราทุกๆระดับชั้นอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยท่านที่มีการเก็บเอาไว้ท่านที่บางทีเอ๊ะทำแพ็กเกจใหญ่ๆจะราคาแพงกว่าไหมแต่ว่าไม่ได้แพงกว่าแพ็กเกจเล็กๆจะแพงกว่าไหมก็ไม่ได้แพงกว่าเราพยายามตอบโจทย์ให้กับทุกกลุ่มลูกค้าสเต็มเซลล์เนี่ยจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาและมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเทคโนโลยีใหม่มาเรื่อยๆถ้าเขาเก็บซอสหรือวัตถุดิบตั้งแต่ตอนที่เขามีตอนนี้อนาคตถ้ามันมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาสิ่งเหล่านี้จะมาตอบโจทย์ของพวกเขาในอนาคตวันนี้เราถึงต้องให้องค์ความรู้ความเข้าใจในการขายและก็ให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องกับคุณลูกค้าทั้งหมดเพื่อให้มีโอกาสที่จะเก็บ material ทุกส่วนหรือวัตถุดิบทุกส่วนให้ได้มากที่สุดครับ